สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ จัดอันดับดวงดีห้าราศีเด่นประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้ราศีของคุณจะอยู่ในห้าอันดับราศีดวงดีหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาเช็คดวงไปพร้อมๆกันเลยนะคะอันดับที่ห้าคือชาวราศีเมถุนค่ะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ถือว่าเป็นเดือนที่คุณต้องเหนื่อยมากพอสมควรเลยนะคะเพราะว่าจะมีภาระงานเข้ามาให้คุณรับผิดชอบอย่างต่อเนื่องเลยค่ะทั้งงานที่เป็นหน้าที่ของคุณโดยตรงและงานที่ไม่ใช่หน้าที่ของคุณโดยตรงนะคะก็เรียกว่าทำงานแบบจับกังกันเลยทีเดียวค่ะงานกองเต็มโต๊ะเลยนะคะแต่ชาวราศีเมถุนไม่ต้องเป็นกังวลใจไปค่ะเพราะว่างานของคุณจะสำเร็จและจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะส่วนในเรื่องของการเงินค่ะดีแน่นอนนะคะเพราะว่าในช่วงเดือนนี้งานมากเงินก็ย่อมมากตามไปด้วยชาวราศีเมถุนนะคะจะมีโอกาสได้เงินได้รายได้เป็นกอบเป็นกำจากความสามารถของตัวคุณเองล้วนๆเลยค่ะ อันดับที่สี่คือชาวราศีพฤษภค่ะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะถือว่าเป็นเดือนที่คุณต้องเหนื่อยแบบเหงื่อหยดติ๋งๆกันเลยทีเดียวค่ะเพราะว่าจะมีพายุงานโหมกระหน่ำเข้ามาในชีวิตอย่างต่อเนื่องเลยนะคะแต่จะโชคดีค่ะที่งานของคุณจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะไม่ได้มีปัญหาติดขัดใดๆค่ะสุดท้ายก็จะสำเร็จนะคะส่วนในเรื่องของการเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยค่ะเพราะว่าชาวราศีพฤษภมีโอกาสที่จะได้รายได้จากหลากหลายช่องทางค่ะหากในช่วงเดือนนี้นะคะคุณทำงานหลักควบกับงานเสริมไปด้วยเนี่ยบอกเลยนะคะว่างานนี้เนี่ยมีโอกาสได้เงินเก็บเป็นกอบเป็นกำเลยนะคะอันดับที่สามคือชาวราศีพิจิกค่ะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะดวงชะตาโดยภาพรวมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยค่ะชาวราศีพิจิกมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จทั้งในเรื่องของการงานนะคะหรือว่าในเรื่องของธุรกิจการค้าถือว่าไปได้สวยเลยค่ะแต่ว่าจะติดเงื่อนไขอยู่นิดนึงนะคะตรงที่ว่าคุณต้องทำทุกอย่างด้วยตัวของคุณเองจะพึ่งพาได้แค่สองมือของคุณเท่านั้นนะคะคุณจะไปหวังพึ่งพาคนรอบข้างนะคะหรือว่าจะไปหวังพึ่งลูกน้องบริวารหรือว่าผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะพึ่งได้ไม่เต็มที่ค่ะคุณต้องพึ่งพาตัวของคุณเองนะคะถึงจะประสบความสำเร็จเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะชาวราศีพิจิกมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่ค่ะหากคุณหวังในเรื่องของเงินนะคะหรือว่าผลประโยชน์ก้อนใหญ่นั้นคุณมีโอกาสที่จะสมหวังอย่างมากเลยค่ะอันดับที่สองคือชาวราศีมังกรค่ะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะดวงชะตาของคุณในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ขาขึ้นนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงานค่ะที่มีเกณฑ์เจริญก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ถ้าชาวราศีมังกรคิดหวังอยากจะทำอะไรค่ะ ให้รีบเริ่มต้นลงมือทำโดยด่วนเลยนะคะ เพราะคุณจะมีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างมากเลยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ โอกาสดีๆแบบนี้ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะทำอะไรให้รีบลงมือทำโดยด่วนเลยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินค่ะ ถือว่าดีมาก ชาวราศีมังกรนะคะ จะมีรายได้ไหลมาเทมาอย่างต่อเนื่อง แต่ว่าคุณควรที่จะวางแผนในเรื่องของการใช้จ่ายเอาไว้สักนิดนึงค่ะ เพราะว่ารายจ่ายในช่วงเดือนนี้ค่อนข้างมากพอสมควร ถ้าคุณวางแผนการเงินให้ดี รับรองว่าเงินของคุณจะไม่รั่วไหล และฐานะทางการเงินของคุณจะดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ส่วนราศีที่ดวงดีเป็นอันดับที่หนึ่งประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้ จะใช่ราศีของคุณผู้ชมหรือเปล่า ต้องติดตามชมทาง Facebook ตลอดข่าวนะคะสำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะ และพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ